วันนี้เรามาอยู่กับรถ เอส ยู วี นะเจ็ดที่นั่งคู่แข่งคุกกี้กันไปเลยนะ เป็นตัวนี้เลยรถ Pajero Sport นะครับ สองจุดห้า วี จี Turbo ด้วยนะ บอกเลยตัวนี้ได้เครื่องเทอร์โบขับสี่ด้วยนะครับ ถ้าใครหารถยกสูงนะ ไปขึ้นเขาลงห้วยหรือลงดอยนะ เอาไปใช้ในครอบครัวหรือลุยๆ เพราะตัวนี้มีล้อเป็นยางออฟโรดให้เรียบร้อยและของแต่งรอบคันเลย ตัวนี้เป็น Pajero ปี สองพันสิบสาม นะครับ แล้วบอกเลยค่อนข้างใหม่มากๆนะ ถ้าใครสนใจนะ แนะนำคันนี้เลย แล้วตัวนี้ที่สำคัญให้ไฟเนี่ยเขาแถมมานะเป็นไฟ แอล อี ดี นะไอ้ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ พร้อมไฟ daylight พร้อมไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ตามิตซูสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากได้รถไปลุยๆสักคันนะ ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ เราก็มาอยู่ด้านข้างรถของเจ้า Pajero Sport คันนี้นะ บอกเลยว่าคันนี้ได้ล้อออฟโรดอย่างนี้เลยนะ พร้อมแม็กสี่ล้อนะ เป็นขอบ สิบแปด นะครับ แล้วมีดิสเบรกให้เรียบร้อยแล้วนะ ส่วนตัวกระจกข้างตรงนี้เป็นโครเมียมนะ มีไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วตัดกับตัวรถสีดำตัวนี้เป็นตัวพับไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วของแต่งที่บอกนี่มีที่เหยียบให้ครบคันเลยนะครับ ขึ้นรถได้ง่ายสะดวกมาก เพราะตัวนี้ค่อนข้างสูง ที่จับก็เป็นโครเมียมแล้วนะครับคันนี้ มีคิ้วกันสาดนี่ ของแต่งข้างบนก็มีนะ เป็นแบบว่า rack หลังคาเพิ่มให้ขนของได้สะดวกสบายมากเลยนะครับ บอกเลยคันนี้นะครับผม แล้วก็กุญแจก็เป็นแบบ immobilizer ให้แล้วนะครับ เปิดใช้งานได้ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมดูเม็ดอาร์คกันเลยนะ เม็ดอาร์คสวยๆกันเลยนะ ตัวนี้นี่ เม็ดอาร์คเรียงตัวกันรูกลมคมกริบอย่างนี้เลยนะ งามๆมีน็อตไม่มีการแกะการถอดอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนประตูหลังเดี๋ยวผมพาดูกันเลยนะครับ ค่อนข้างใหม่มากๆนะคันนี้นี่เม็ดอาร์คยังเรียงตัวกันสวยงามอย่างนี้กลมๆอย่างนี้เลยนะ บอกเลยของเดิมจากโรงงานแน่นอนนะครับ แล้วส่วนไฟท้ายก็เป็นดีไซน์ปาเจโร่สวยๆอย่างนี้เป็น แอล อี ดี ด้วยนะครับผมนี่ แล้วมีเซ็นเซอร์หลังให้เรียบร้อยนะยางอะไหล่อยู่ครบนะครับผม บอกเลยว่าเปิดใช้งานได้ง่ายเพราะตัวนี้เป็นโช้คซับแรงให้ด้วยนะ เปิดไม่หนักแน่นอนนะนี่ค่อนข้างฝากระโปรงค่อนข้างเบาเลยนะครับและสำคัญตัวนี้เป็นเจ็ดที่นั่งใช่ไหมเบาะตัวนี้นะ พับได้อีกนะครับนี่เป็นไงเวลาเดินทางไกลๆนะครับเบาะคนกลางก็พับได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปพับให้ดูในห้องผู้โดยสารนะ อันนี้ถ้าใครสนใจนะต้องรีบมาเลยนะ บอกเลยรถตัวนี้ราคาไม่แรงด้วยนะครับผมเราก็มาอยู่ภายในรถของเจ้า Pajero Sport คันนี้เลยนะ บอกเลยได้เป็นเบาะหนังสีครีมอย่างนี้เลย ไม่มีรอยขาดอย่างแน่นอนนะครับผมใหม่ๆอย่างนี้เลย แล้วก็เป็นระบบระบบเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะ แล้วดีไซน์เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างสวยงามเลยสไตล์ Pajero คือเป็นสีดำตัดกับสีครีม เปิดช่องเก็บของกว้างมากเก็บของได้สะดวกสบายนะครับ มาดูตัวคอนโซลหน้ารถนะครับ ก็มีจออันนี้ทำจอเพิ่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปรับใช้งานได้ปกตินะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ หรือจะต่อ ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ก็ต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีระบบนำทาง Navigator ให้ด้วยนะครับคันนี้ แล้วก็ที่สำคัญแอร์เป็นระบบแบบว่า manual มีตาสัญลักษณ์บอกใช้งานได้ง่ายเลยนะครับ แล้วก็มีปรับพัดลมแอร์ด้านหลังได้อะไรได้ตรงนี้เลย มีช่องเก็บของให้อีกตรงนี้นะ ดีไซน์เป็นลายไม้สวยๆอย่างนี้เลย ที่สำคัญตัวนี้ที่บอกไปเป็นเกียร์ออโต้และขับสี่ด้วยนี่เกียร์ออโต้ก็มีบวกลบให้เพิ่มอารมณ์การขับขี่หรือจะขับสี่ก็ขับเกียร์นี้ได้เลยนะครับผมก็เหมาะกับสายลุยที่ชอบเข้าป่าเข้าเขาเพราะตัวนี้ทำยกสูงมาเรียบร้อยก็ไปลุยได้เลยครับไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มนะช่องเก็บแก้วน้ำก็มีให้ใช้งานได้ปกตินะครับสีดำอย่างนี้เลยที่เก็บของก็มีครบครันนะครับ แล้วแถมนี่มีไฟให้ด้วยนะเปิดติดใช้ง่ายนะครับตัวนี้ใช้งานได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ นะครับบอกเลยค่อนข้างใหม่มากๆนะคันนี้แล้วก็นี่พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังเรียบร้อยที่สำคัญตัวนี้มีระบบ cruise control ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็มี paddle shift ไปข้างหลังก็เวลาขับรถไกลๆบวกลบเร่งแซงรถบรรทุกเนี่ยเร่งแซงได้เลยแล้วก็ระบบไฟหน้าเป็นปิดเปิดเปลี่ยนอัตโนมัติด้วยนะครับโอ้โหค่อนข้างครบครันเลยระบบความปลอดภัยก็มีนะครับเป็นแอร์แบ็กให้เรียบร้อยเบรก เอ บี เอส กระจายแรงเบรกอะไรค่อนข้างเป็นรถปาเจโร่ที่ครบครันนั่งได้เจ็ดที่นั่งด้วยนะก็ไปกับครอบครัวไกลๆได้สบายมาก กระจกไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้นะครับผมบอกเลยถ้าใครอยากได้นะรถเจ็ดที่นั่งสไตล์นี้นะครับสไตล์ลุยๆหรือไปเที่ยวกับครอบครัวได้ก็แนะนำคันนี้เลยเดี๋ยวพาไปดูห้องผู้โดยสารว่านั่งสบายแค่ไหนนะครับเราก็มาอยู่ข้างหลังของห้องผู้โดยสารเจ้า Pajero Sport คันนี้นะบอกเลยนั่งสบายมากๆนะครับได้เบาะหนังสีเดียวกันทั้งคันเลยนะครับเป็นเบาะหนังนี้ไม่มีรอยขาดอย่างแน่นอนนะผมตรวจสอบดูแลเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีแอร์ราวให้สองตัวนะ ผู้โดยสารนั่งนี่ก็แบบว่าเย็นแอร์เย็นมากนะครับมีที่ปรับให้เรียบร้อยตัวนี้มีจอให้ด้วยเผื่อนั่งไปไกลๆเพลินๆใช่ไหมดูหนังฟังเพลงได้ด้วยนะครับมีที่วางแขนครบครันเลยนะครับแล้วที่สำคัญเบาะตัวนี้พับได้ด้วยนะเดี๋ยวพับให้ดูกันเลยนะครับ นี่บอกเลยขึ้นง่ายสบายมากนะครับนี่เดี๋ยวพับเบาะให้ดูเลยพับได้ราบอย่างนี้เลยนะครับแถมเป็นเบาะนี่ซ่อนได้ตรงนี้อีกนะครับนี่แล้วเดี๋ยวขึ้นไปนั่งผู้นั่งสารหลังสุดให้ดูเลยเห็นไหมครับนั่งได้อีกสองทางนี้ค่อนข้างนั่งสบายมากนะครับแล้วก็ถ้าใครแบบว่าหารถไปใช้แบบว่าขนของใช่ไหมขายตามตลาดนัดอันนี้ก็ได้นะบอกเลยคันอันนี้พับได้หมดเลยนะครับก็ขนของได้เยอะมากเลยเพราะเป็นรถทรงสูงแล้วยกสูงด้วยช่วงนี้น้ำท่วมใช่ไหมถ้าใครหาแบบว่ารถสไตล์ยูวียกสูงไปลุยน้ำเนี่ยผมแนะนำคันนี้เลยค่อนข้างครบครันแน่นอนและราคาไม่แรงด้วยถ้าใครสนใจต้องรีบมาเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูส่วนตัวเครื่องยนต์และโปรโมชั่นกันเลยนะครับ เราก็มาอยู่ส่วนตัวเครื่องยนต์ของเจ้า Pajero Sport ปี สองพันสิบสาม ตัวนี้แล้วนะบอกเลยค่อนข้างสวยงามเลยก่อนไปดูเครื่องยนต์เนี่ยเดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างกันก่อนนะครับโครงสร้างนี่น็อตยังเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยถอดนะครับแผ่นเพจมิตซูนี่ยังอยู่ครบเลยนะเดี๋ยวไล่ดูรูข้างบนเลยรูยังกลมคมกริบชิ้นส่วนยังเดิมๆอยู่เลยนะครับเพราะที่นี่รับประกันเลยนะไม่มีรถชนหนักไม่มีรถจมน้ำไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถ้าใครเอาไปตรวจแล้วรถชนหนักเอากลับมาคืนที่ร้านได้เลยแล้วเครื่องนี้ได้เป็นเครื่อง common rail นะครับ สองจุดห้า เป็น วี จี Turbo ด้วยนะบอกเลยค่อนข้างขับมันและแรงมากขึ้นเขาสบายเพราะว่าเป็นขับสี่ด้วยนะครับผมแล้วบอกเลยว่าถ้าใครอยากได้รถตอนนี้ตอนนี้จัดโปรอยู่นะราคาป้ายแดงเนี่ยบอกเลยมีเป็นหลักล้านนะครับแต่เราไม่ขายนะครับมือสองคันนี้เราขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเองเออ สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน นี่ถูกมากๆนะครับผมแล้วบอกเลยว่าถ้าใครอยากออกรถนะออกรถเดือนนี้ออกรถไปเลยสิบเอ็ดบาทผ่อนอีกทีปีหน้าแล้วเดี๋ยวมีฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ยาวนานอีกนะครับสองปี เจ็ดหมื่นโลถ้าใครสนใจนะรถยกสูงลุยๆเข้าป่าของแต่งครบนี้ต้องรีบมาเอาแล้วนะครับเจ้าปาเจโร่คันนี้บอกเลยว่าคุ้มราคาแน่นอนหรืออยากมาลองขับมาลองขับได้ที่ pcccar ราชพฤกษ์นะครับอยู่ตรงข้ามมังกรฟ้าเองจังหวัดนนทบุรีไม่ไกลนะถ้าใครอยู่แถวนนทบุรีนะครับหรืออยากสอบถามมีส่วนลดพิเศษอะไรไหมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ทิ้งไลน์เอาไว้ให้นะครับหรืออยากให้ผมรีวิวรถคันไหนเนี่ยคอมเมนต์มาฝากนิดนึงนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนิดนึงนะได้มีกำลังใจทำคลิปทำคลิปต่อไปกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะพาเอารถสวยๆอย่างนี้มาให้ดูอีกนะสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับ